สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับสอกันช่างเช่นเก่าเช่นเคยครับผม มื้อนี้สิพามาขึ้นแปครับผม ขึ้นแป หลังจากที่ผมขึ้นโค้งทัดเรียบร้อยครับ จะเป็นเสายาวหกเมตรก็มีคนถามเขามาว่า เวลาเขาใส่แปเนี่ย มันสิโกงบ่นะครับ ตอนนี้ผม ก็ รับประกันได้ครับผมบ่มีโกงครับผมตอนนี้เหล็กนี่ หนา สองจุดสาม มิลนะครับ เป็นเหล็กกล่องสองคูณสี่ ใส่ด้านตั้งแข็งพอสมควรครับผม มันก็ใส่เครนมายกขึ้นครับคนยกยาก ต่อสามท่อนสิบแปดเมตรแล้วก็ สองท่อน สิบเมตร เอาขึ้นไปต่ออีกทีหนึ่งอยู่เทิงครับผม เพราะว่าตัวนี้ความยาวทั้งหมดนี่ยี่สิบแปดเมตรครับ ความยาวของแป นี่ผมรับประกันได้ครับผม บ่มีโกงครับผมแป บางคนก็ถามว่ามันสิตกท้องช้างบ่ มันสิหย่อนลงบ่จั่งซี้ครับ ประกันช่างก็ตอบเลยตอนนี้บ่มีโกงครับผมเพราะเหล็กตัวนี้ค่อนข้างหนา งามครับผม ก็ใกล้แล้วครับผม ฤกษ์เปิดร้านเพิ่นวันที่เก้าเดือนเก้า ผมก็ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนวันที่ยี่สิบครับผมเพื่อเพิ่นจะเตรียมงานเตรียมของเตรียมหยังอีกครับผม ก็ น่าจะจบไปด้วยดีครับบ่น่าจะมีปัญหาหยังสำหรับ ร้านอาหาร นี่ก็เพิ่นก็เจ้าของร้านก็เตรียมขึ้นป้ายขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วครับผม ทางบ่อน้ำบ่อน้ำนี่ก็สิมีซุ้มครับ มีซุ้มมี วางซุ้มนี่ก็ตัวอย่างมาแล้วครับสอง มาครับสองอันครับซุ้ม ซุ้มอยู่ทางบนครับไกลๆเอาวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอปรับพื้นที่ครับมื้อนี้ก็รถหินก็มาครับ รถหินแมคโครก็มานี่ก็สิปรับพื้นที่ เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเอาซุ้มวางอะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตาตอนจบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนี่น่าจะสวยครับผมเดี๋ยวผม สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม สวัสดีครับ